สวัสดีครับผมซอนนะครับ วันนี้เราจะมา สอนทำ Battle Pass week ที่ 6 นะครับผม โอเค เรามาเริ่ม quest แรกกันเลย quest แรกของ week 6 นะครับผม Bow Heavy Attack นะครับผม ให้เราเอา โบนะหรือธนูนะครับผม เอาธนูไป Heavy Attack ใส่นะครับผม คนที่ดูคลิปผมมาก็ดูคลิปผมมาบ่อยๆก็น่าจะเข้าใจแล้ว Heavy Attack ในเกมนี้หมายความว่าไงบ้าง ก็จะมี กาวเพราแล้วก็ อะไรนะ แป๊บนึงนะ recurve กับ ground pound นะครับ แล้วก็3 sig เนาะ N sig side sig แล้วก็ down sig ประมาณนี้ครับผมทำให้ damage ครบ2,000นะครับผม side light attack คือ มันคือเคียวครับผม เอาเคียวไป ตีเบาให้ครบ 2,000 damage นะครับผม เดี๋ยว ถ้าตีเบาเคียวก็จะมี side light side light เคียวมีสองแบบนะ แล้วก็ หมายถึงลากยาวกับสั้น down light ก็มีสองแบบนะผม ใครดูคลิปเคียวจะรู้นะ แล้วก็ N light ครับผม อันนี้คือตรงพื้นนะ แล้วก็แอร์ซึ่งนับก็เป็นท่าเบาเหมือนกันนะครับผม ก็ down air down air ก็ไปได้สองด้านครับ แล้วก็N air N air แล้วก็แซครับผม แค่นี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ move ทั้งหมดของเคียวที่ทำ light attack ได้นะ แล้วก็ Rocket Lance KO นะครับผม 10 kill คือการเอา Lance นะครับผม Lance คืออารมณ์มันคือหอกใหญ่ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูกัน จรวดหอกใหญ่ ใครเรียกไงแล้วแต่นะครับ มันคืออันนี้ เนี่ย แล้วก็แทงศัตรูให้ตาย แทงไงก็ได้ครับผม ให้ศัตรูเราตายนะครับผม ก็แบบ เป็นต้น ครบ10 kill ผมหมดเลยก็ได้ ไม่ได้ fix นะ แล้วก็ grab the other team vision weapon spawn ไออันนี้คือเป็นการเล่นโหมดทีมครับผม โหมดทีมที่หมายถึงนี่หมายถึงโหมดอะไรบ้าง โหมดทีมที่หมายถึงคือ Friendly 2v2 แล้วก็ rank 2v2 แล้วก็ rank 3v3 นะครับผม คือตอนเราเกิดมาเนี่ย เราจะ ต้องไปแย่ง weapon ฝั่งศัตรูนะ คือเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดู ให้เราไปแย่งฝั่งเขาไว้ได้นะครับผม มันก็จะแบบ รอสักครู่ รอเข้าเกมก่อน เราเหมือน ให้เราแย่งอาวุธของฝั่งศัตรูครับผมไม่ได้ไปอยู่ฝั่งตัวเองเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองดู น่าจะขึ้นนะ โอ้ map ใหญ่ซะด้วย เราต้องไปหยิบ weapon ตรงนู้นนะครับไปตรงแถวนี้เนี่ยต้องหยิบฝั่งนี้ให้ได้คนแรกนะครับผมแค่นั้นเลยครับฝั่งศัตรู ให้ได้คนแรกนะครับผมก็แค่นั้นเลยโหมดทีมเล่น 2 2 1 1 และ 3 3 เอ๊ะ2 2 friendly 2 2 แล้วก็ friendly 2 2 rank 2 2 แล้วก็ อะไรนะ rank 33ได้ใช่ได้สามหมดเลย แล้วก็ win match with eight or more strength มันคือการที่เราเอาตัวละครที่ stat damage นะครับผม stat strength นะฮะหรือ stat ที่มันเป็นในเนี้ยน่ะ strength บวก damage นะครับผม ก็ จะมีรายชื่อดังนี้ครับผมรวบรวมข้อมูลมานะ ก็เดี๋ยวทุกท่านก็ฟังเอานะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้วยมีตัวอะไรบ้าง ขอไปดูโพยแป๊บนึงจดไว้แล้ว ตัวละครที่สามารถบวก stat ได้ถึง 8 นะครับผม หรือไม่ก็ 8 อยู่แล้วนะครับ มี Nash Queen Nine Scarlet Tash Teros Esot Jala Cross Mirage Caspian Sol Sariel Fade Petra Acadia ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือหมดทุกตัวเลยนะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของอีก quest หนึ่งนะครับผม Win match with three or less strength ก็คือตัวละครตรงข้ามกับตะกี้นะครับผม ก็คือตะกี้นี่คือพวก damage ถึง 8 นะ 8 หรือมากกว่า แต่อันนี้คือ damage stat damage ที่น้อยกว่า น้อยกว่า 3 หรือเท่ากับ 3 นะครับผม ก็แบบเดี๋ยวยกตัวอย่างก็ เนี่ยแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็น stat เห็นน่าจะเห็นกันว่าแบบ stat มัน damage มันต่ำประมาณนั้น ก็ตัวละครที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมามี Orion Rod Wax Lucian Asuri Wall Nick Yumiko Kaya หลินเฟย แล้วก็วอลคอบและเรโน่ครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ quest ท้าย Kikyo with Side Air นะครับผม คือการที่เราทำการ side air ใส่ตัว side air คืออะไร side air คือการตีไปด้านข้างกลางอากาศนะครับผม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ใช้ weapon ไหนก็ได้นะ เขาไม่ได้กำหนดมานะครับผม คือมันทำได้ทุก weapon เลยครับผม แค่จังหวะไหนแค่นั้นเองคือศัตรูเขาเลือดเยอะวันนี้ เรากระโดดแล้วตีไปข้างหน้าวันนี้ครับ แค่นี้เลยได้ quest ละ ทำให้ได้ครบ 25 ตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ เอ้ย อย่าเพิ่ง เราจะมีของนำเสนอต่อไทย ตอนนี้ CD หรือ disc ผมเนี่ย มี อะไรนะเขาเรียกว่า ผมเปิดรับทำ Battle Pass อยู่ นะครับผมสัปดาห์ละ 40 นะ แล้วก็ skin แรกแน่ประมาณนั้นนะครับผม ใครสนใจมาใช้บริการได้นะครับผมเข้า Discord มาพูดคุยกัน ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ